ดีกาที่4ครับก็จะเป็นเรื่องของมาตราม9ามาตา43มาตรา44มาตา45ครับอันนี้คือเรื่องของพระราชบัญญัติรับคนของทางทะเลนะครับแล้วก็ปปพมาตรา824ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ครับบริษัท A ซิ่งมีฐานะเป็นผู้ส่งของครับเขาก็ทําสัญญารับคนของทางทะเลครับกับจําเลยที่1ในฐานะที่เป็นผู้ขนส่งครับ โดยขนส่งของเล่นสุนัขครับหลังจากนั้นครับจำเลยที่1ครับเขาก็ได้ส่งมอบของให้แก่จำเลยที่2นะครับโดยจำเลยที่2ครับมีฐานะเป็นตัวแทนของจำเลยที่3ทําหน้าที่ออกใบตาส่งนะครับแทนจำเลยที่3แล้วก็มีหน้าที่ตรวจปล่อยตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้นครับหลังจากนั้นเมื่อจำเลยที่3ได้รับสินค้าแล้วเนี่ยเขาก็ส่งมอบให้จำเลยที่4ครับในฐานะที่เป็นผู้ขนส่งอื่นด้วยกันครับ เมื่อของไปถึงปลายทางบริษัท B ครับก็คือในฐานะที่เป็นผู้รับโอนใบาตาส่งนะครับปรากฏว่าสินค้าของเล่นสุนัขครับเกิดชำรุดบุกพ,พ้องเพราะว่าเปียกน้ํานั่นเองคําถามมีอยู่ว่าจําเลยที่1ถึงจําเลยที่4ี่จะต้องรับผิดต่อผู้รับโอนอย่างไรบ้างครับในเรื่องนี้นะครับก่อนที่เราจะวินิจฉัยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าคนที่ต้องรับผิดเนี่ยเขาอยู่ในฐานะใดก่อนพอเรารู้แล้วว่าเขาอยู่ในฐานะใดเนี่ยเราค่อยเอามาตา ในแต่ละมาตาเนี่ยมาปรับบทเรามาดูนคบว่าสารธรรินิชยอย่างไรจำเลยที่1ครับเป็นผู้ทําสัญญารับขนของทางทะเลกับผู้ส่งของจำเลยที่1จึงเป็นผู้ขนส่งครับเราก็นิฉัยได้แล้วนะครับว่าจำเลยที่1เป็นผู้ขนส่งส่วนจำเลยที่2ออกใบตาส่งในฐานะเป็นตัวแทนของจำเลยที่3จำเลยที่2จึงมิใช่ผู้ได้รับมอบหมายจากจำเลยที่1ผู้ขนส่งให้ทําการขนส่งสินค้าดังกล่าวตามสัญญารับขนของทางทะเล ระหว่างผู้ส่งกับจำเลยที่1ครับจำเลยที่2จึงไม่ใช่ผู้ขนส่งอื่นตามความหมายนิยามคําว่าผู้ขนส่งอื่นในมาตรา3แห่งพระราชบัญญตัติการรับขนของในทะเลพศ2534นครับสรุปว่าจำเลยที่2เนี่ยไม่ใช่ผู้ขนส่งอื่นนะครับแต่จำเลยที่3ซึ่งเป็นตัวการถือได้ว่าเป็นผู้ขนส่งอื่นครับจำเลยที่3เป็นตัวการส่วนจำเลยที่2เนี่ยเป็นฐานะตัวแทนครับ แต่จำเลยที่3ซึ่งเป็นตัวการถือได้ว่าเป็นผู้ขนส่งอื่นเพราะการออกใบตาส่งของจำเลยที่2ผูกพันจำเลยที่3ผู้เป็นตัวการเท่ากับจำเลยที่3เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายจากจำเลยที่1ครับโดยตรงให้ทำการขนส่งสินค้าดังกล่าวตามสัญญารับขนของทางทะเลช่วงจากกรุงเทพมหานครไปสิงคโปร์และการที่จำเลยที่3ขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งบรรจุสินค้าลงเรือของจำเลยที่4ให้จำเลยที่4 ขนส่งสินค้านั้นต่อไปยังท่าปลายทางเป็นการที่ผู้ขนส่งอื่นได้มอบหมายช่วงต่อไปอีกทอดหนึ่งจำเลยที่4จึงเป็นผู้ขนส่งอื่นตามคำนิยามในพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพศ2534ตามมาตรา3ด้วยครับจำเลยที่4เป็นผู้ขนส่งอื่นประเด็นต่อไปนะครับเมื่อสินค้าที่ขนส่งได้รับความเสียหายระหว่างที่สินค้านั้นอยู่ในความดูแลของจำเลยที่1ผู้ขนส่ง และจำนวยที่3และจำนวนที่4ผู้ขนส่งอื่นโดยมิใช่ความผิดของผู้ส่งของจำนวนที่1ในฐานะผู้ขนส่งและจำนลนที่3กับจำนวยที่4ในฐานะผู้ขนส่งอื่นจึงต้องร่วมกันรับผิดสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่สินค้าดังกล่าวต่อผู้รับโอนใบตราส่งครับตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพศ2534มาตรา39มาตรา43มาตรา44 ประกอบมาตา3า39และมาตา45ครับอันนี้ก็โยงเป็นชุดเลยนะครับลองไปดูนะครับว่ามันยึดโยงกันยังไงข้อแท้จริงในคดีนี้ไม่ใช่กรณีที่จำเลยที่2ทําสัญญากับผู้ส่งของโดยตรงในฐานะตัวแทนของจำเลยที่3แต่เป็นเรื่องที่จำเลยที่3ผู้ขนส่งอื่นต้องรับผิดต่อผู้ส่งของโดยผลของกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติการรับคนของทางทะเลพศ2534มาตรา4.4ประกอบมาตรา3.9ครับส่วนจำนลยที่2ครับจำนวยที่2ในฐานะตัวแทนจึงไม่ต้องรับผิดต่อผู้รับโอนใบตราส่งโดยลำพังตนเองตามปปพมาตรา8.24และเมื่อจำนลยที่2ไม่ใช่ผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่นจำนลยที่2จึงไม่ต้องร่วมรับผิดกับจำนลยที่1ที่3และที่4ต่อผู้รับโอนใบตราส่งครับ